ครับขอเชิญเข้าสู่ช่องตาชานบ้านกกอกนะครับ วันนี้ตาไปใส่เบ็ดซิดเบ็ดมาได้นะครับ ดูสิตาปิ้งปลานะครับ ตาปิ้งปลาได้ปลามาสามตัว ปิ้งปลานะครับ มาเด้อพี่น้องกินปิ้งปลานำตาชานเด้อ ปิ้งปลา วันนี้น้ำฝนตก ยังหาปิ้งปลากินมาเนี่ย ยายสมควรกันหนาว มาเฝ้าปิ้งปลามาเนี่ย เฝ้าปิ้งปลานะครับ ปิ้งปลาเด้อปิ้งปลา ปิ้งปลาห่อนๆซะ นี่ นี่นะครับ นี่นะครับนี่นะครับ หมู่เจ้าพากันเฮ็ดหยังอยู่หัน แต่เอ้ยมันเด้อกินปิ้งปลาปิ้งปลาสิสุกเด้อเนี่ยนะ
ปลากระวาง
จากนั้นมันก็หอมเห็นๆเด้อเนี่ยนะ
ปิ้งปลาแล้วปะจ๊ะ
ปิ้งได้ ว่าเป็นเพิ่นไปทางใดล่ะ
จะปรุงไว้บ่
ฮะ
จะปรุงไว้
น้ำแห้งน้ำแห้งก็ปรุง
โอ้ยจะน้ำแห้ง
น้ำแห้งก็ปรุงนะ ย่าก็ไม่รู้มาแต่ไหน
โอ้ยไปอันนั้น
โอ้ไปเข้าป่าเข้าดงเด้อ วันนี้ยังฝนตกเด้ อย่ามามา
ล่อล่ออัน
ย่ามาดูปิ้งปลานี่ยาย่าเอ้ย
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องย่าอาชีพกกอกค่ะมาดูตาชาน ทำอะไรตา
ปิ้งปลา
ปิ้งปลา
โอ้โอ้
ปลา
อืม
เอฟ ซี มาเด้อมากิน ปิ้งปลานำตาชานเด้อ
เออ
มากินปิ้งปลากับตาชาน
ปิ้งให้ย่าอาซีกับน้าแตกับน้าฝนนี่แหละ
จ้ะให้ยายด้วย
ให้ยายด้วย เพราะว่าตาตา
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ค่อยรู้แล้วค่อยฮู้แล้ว
ตากิน ตากินข้าวอิ่มแล้ว
ค่อยฮู้แล้วว่าเจ้าปิ้งท่าไผ
อืมเออ
ลูกสาวกกเจ้า
เหรอเขาปะแตนใช่ไหม
สิเข้ามาแมน
เขาไปโรบินสัน
บ่เขาก็มานำกันนี่ล่ะ
บ่มานำกัน
ไปนำกันก็มากับนาตายนี่ล่ะเพราะว่า ป้าแตนจะชอบปิ้งปลามากๆ
ข้าสั่นซิดเอาอีกสั่น
โอ้ยสามสามตัวนี่ก็
อ่า อ่าเนาะ
กินเท่าใดแล้ว
พ่อละ
อืมกินเท่าใดแล้วนี่สามตัวนี่ สาปีนบ่หรือปีนหึงแล้วบ่บ่ตาจะปีนหึงแล้วบ่หรือก็สาปีนบ่
ฮะ โอ้ยหากะปิ้ง หากะปิ้งได้สี่นาที <laughs>
บ่
หากะ
ฮะ
หากะปิ้ง
เขาว่ามาแล้วแม่เองเขาไปเอาคลิปอยู่
ได้สี่นาที
ฮะ
เขาไปเอาคลิปที่คุณลุงอยู่
ตึกจะลุง ว้าเออลูกชายจะลงมาเจ๊แต่ต้นไม้
เออแต่เขามาแล้วล่ะแต่ว่าตอนนั้นเขาไปเอาคลิปอยู่มา
โอ้จะเบิ่งอยู่โทรศัพท์ เขาตึกจะลุงน้ำทางน่ะบ่ อืม เขาก็ยังสิเอาจะลุงเจ้าไปตึก
ตัวต้นไม้ทา ตัวทำต้นไม้ทาให้เนาะ
อืมเฮาก็ยังละสิไปตึกจะลุงเนาะจะลุงก็มีแล้ว
ตัวไอ้
ให้ตาซ่านเฮ็ดขาขามันให้เนาะตาเนาะ
ตัวไอ้หนูคอยาว
ตัวให้หนูคอยาว
โอ้ ย ตัวไอ้หนู
ตัวให้หนูคอยาวเนาะตาเนาะ
โอ้ย มื้อนั้น
มันแห้งโพด
มื้อนั้นเบิ่งอัน เบิ่งอันอันย่าซีกับเอ็มปิ้งปลา บ่ได้เห็นดอกฮะโอ้คือเป็นตาแซ่บแท้
อืมเพิ่น
<laughs> เออเบิ่งจั่งซี้ได้จั่งซี้
แต่แซ่มันก็มันก็หอมเด้อตาเอ้ยนี่
อืมอืม อืม
หอมหอม หอมกับเขาเบิ่งคลิปเฮานี่โอ้ยน้ำลายเหียเลยได้นี่ มันหอมอีหลีเด้ เออมันหอมเนี่ยมันหอมปลามัน มันมันเนาะ
ปลามันนะยาม
ฝนตกลิ้นปิ้งปลา
อืมตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งแกงหน่อไม้
อืมก็ อ่า
โอ้ยคลิปนี้
ก็เบิดเท่านั้นแหละเนาะ
เบิดเท่านั้นแล้ว
เอออยู่อยู่บ้านนอกบ้านนาเรา โอ้ยโอ้ย
อิหยัง
ฮะ
มาแล้ว <laughs> มีแก
เสียงแกรถ
อ้าตาลัดเอาไปเลยแม่ไปลัดเอา
ตาตา ตาว่ามันก็
ไปเลยแม่ไปเอาน้ำเขา
รถไผ
รถพ่อบอกเจ๋งอันนั้นมา
อ่า ถ้าเอาอยู่นี่ก็ได้ดอก
โอ้ย รถใครมารถใครมาแต่ก็บอกไป
โอ้ย
ก็ได้เดี๋ยว
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง คือรถสีดำดำรถสีขาวๆโอ้ยสิมาแหบ กินปิ้งปลาเราล่ะเนาะ แหบคักๆ ผู้หนึ่งประจำอยู่ เอฟ ซี เอฟ ซี อยู่ เอ้า รถผู้ใดมันมา มาฮอดไสล่ะ เอ้า รถไปวัดบ่น้อ เฮาสิเข้ามานี่น้อ แนมแนมแนม แนมเบิ่ง จอดคักๆ จอดถึงบ่จอด จอดถึงบ่จอด โอ้เข้ามาแน่นี่อีหลี เออ เออ เข้ามาเพิ่นสิจมเพิ่นสิติด เข้ามา เออ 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 เบิ่งไปเบิ่งก่อนรถผู้ใดมา มันไฟไหม้ปิ้งปลาเนี่ยเนาะ รถผู้ใดมา ไปเบิ่งก่อน ไปเบิ่งก่อน ฮึจอดแล้วเว้ย จอดแล้วเว้ย ฮึ เอา โอ้ นี่ก็น่าแต่เฮ็ดอัน
อ้าวถ่ายดูใครเห็นนะแต่บ้าง
เฮ็ด เฮ็ด
อ้าวอ้าว หาเลย
อ่ะ อ่ะไผมา ไผมาไผมา
หาเลยหาเลยใครเห็นนะแต่ แต่ว่านะเจเห็นเจ้าตอนนี้นะ
ไผมาเอาไผมา
แต่ว่า แต่ว่านะเจเห็นเจ้า
อ่ะ ให้เพิ่นขึ้นไป
นั่นน่ะคอยว่าอยู่นี่จะปิ้งปลาทะเลาะลูกสาวเจ้าน่ะ
ฮะ โอ้ย หอมขึ้นไปไกลแท้เนาะ
ไม่ก็ไกลเลยแล้ว
โอ้ โอ้
ปะปะ คุณเข้าละ เจ็บท้องแล้ว
ปิ้งปิ้งปลา ปิ้งปลาอยู่
พากัน
นะคุณ
มาแต่ไส ถามน้ำมนต์ว่าไปสกลว่ะ
ก็เหลือเฮตาโล สิเลย
ถามน้ำมนต์เพราะว่าไปสกล ชื่อหยังมา อ้าวแม่นไผชื่อเล่ๆนะ
ไปหา นี่อันนี้คือได้ ได้มาแต่ว่ามันยังมันได้ไม่เยอะก็เลยป้าก็เลยซื้อซื้อมาเพิ่ม ซื้อมาเพิ่มอันนี้ของ โอ้ตัวนั้นของเมเดตา
ปวดขาเด้ ปวดแขน
กลัวอยู่อ่ะ เจ็บท้องเลยหิวข้าวแซ่บ
เอา ใหม่พอดี
อ่าจี้ป่า
ใหม่พอดี
ปลาเผา
มีทุก มีทุกเนื้อเผาเลยวะ
อืม นี่แหละปลาเผาเขาเป็นปลาเผา ปลาเผา อืม
เข้าหาก็เข้าหาก็สนใจเพิ่น
เลย เออ
แต่แต่
เดี๋ยวเลย
ปีอยู่กกไม้พู้น
อะไรไปเลย
เด้อเป็นปิ้งปลาเลยครับเด้อครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ให้เด้อกดติดตามตาชานให้เด้อ ครับสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีสวัสดีครับ
โอ้ยกันไหนกินโอ้เขากินไหนลุงก้อนจะกินมาก่อน
เอามันคือมีโรง นี่ฝน มันคือมีนั้น
มันคือมีอะไร